ท่านคือการรู้ รู้ลงมาที่รูปที่นามที่กายที่ใจเนี่ยตามความเป็นจริง คนมีรูปนามมีกายมีใจมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก แต่ทำไม ไม่รู้ว่าต้องมารู้รูปนามกายใจ ถึงจะพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร ตัวนี้เป็นความอัศจรรย์มากนะลองนึกดูสิ เราอยากพ้นทุกข์โดยการไม่มารู้กายรู้ใจ เป็นเรื่องประหลาดมาก งั้นภูมิปัญญาที่ท่านสะสมมานะมันมหาศาล ถึงจะทะลุเข้ามาที่ตรงนี้ได้ รู้แจ้งแทงตลอดทะลุทะลวงเข้ามา รู้ความจริงของรูปนาม พอรู้ความจริงของรูปนามกายใจจะเกิดความเบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายก็คลายความยึดถือพอคลายความยึดถือจิตก็หลุดพ้น พอหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว งั้นการมารู้รูปรู้นามเป็นเรื่องใหญ่ หลวงพ่อสอนหลักของการปฏิบัติ ที่จะรู้รูปนามตามความเป็นจริง ก็คือ ให้มีสติ รู้รูปนามรู้กายรู้ใจเนี่ยตามความเป็นจริง จะรู้ตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์ได้นะ จะต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง บางคนเอาไปสกรีนใส่เสื้อนะข้างหลัง มีสติ รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางใส่ไปข้างหลัง คนอื่นเห็นตัวเองไม่เห็นหรอก เตือนคนอื่นตลอดเลยนะใจกุศล ของตัวเองอยู่ข้างหน้าไม่มีอะไร เป็นสุญญตา ไม่มีอะไร ก็ติดให้คนอื่นดู ได้รู้กายรู้ใจทุกวันไหม ใครดูได้ทุกวัน ไม่ต้องทั้งวันนะแต่รู้สึกได้ รู้สึกได้ทุกวันทุกวัน ทีแรก มันเผลอยาวนี่ฝรั่งก็ยกมือแต่เขาจะยกช้ากว่าเรานิดนึง มันแปลช้า ต้องคิดภาษาไทย เป็นภาษาฝรั่งเศส ไม่ใช่อังกฤษ แล้วโอ้ยคนแคนาดาใช้ฝรั่งเศสด้วย ใช้อังกฤษอย่างเดียวนี่ถือว่าไม่เก่ง ต้องใช้ได้สองภาษา ต้องรอให้เขาหัวเราะก่อน มีสติ รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง จะรู้ตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง งั้นก่อนที่จะมารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้เนี่ย ต้องมาฝึกจิตให้ตั้งมั่นและเป็นกลางก่อน สัมมาสมาธิ เป็นตัวที่ทำให้จิตตั้งมั่นและเป็นกลาง สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา งั้นเราต้องมาฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้หลวงพ่อสอนอยู่ทุกวี่ทุกวันเรื่องพวกนี้ ทำยังไงจิตจะตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นนั้นตรงข้ามกับจิตที่ไม่ตั้งมั่น ถ้าเมื่อไหร่จิตมันหมดความไม่ตั้งมั่นนะมันจะตั้งมั่นเอง อยู่ๆไปสั่งจิตให้ตั้งมั่นนะสั่งไม่ได้ ให้เรามีสติเห็นไหมเครื่องมือก็คือสติอีกแหละสติเป็นตัวรู้ทัน อาศัยเรามีสติไปรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่น จิตที่ไม่ตั้งมั่นจะดับโดยอัตโนมัติแล้วก็กลายสภาพเป็นจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาชั่วคราว ทำไมเรารู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นแล้วเกิดจิตตั้งมั่นได้ จิตที่ไม่ตั้งมั่นนั้นเป็นจิตที่มีกิเลส คือความฟุ้งซ่าน มันมีนิวรณ์คือความฟุ้งซ่าน ที่จริงก็คือมีนิวรณ์ทั้ง5ตัวนั่นแหละ มีกามฉันทะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางร่างกาย มีปฏิฆะความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางร่างกายไม่พอใจ มีความฟุ้งซ่าน แล้วสติเกิดสติเกิดสมาธิเกิด พอสมาธิเกิดแล้วมันก็จะเห็นกายเห็นใจทำงานร่างกายไม่ใช่เรานะ ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเรานะกุศลอกุศลไม่ใช่เรานะต่อไปก็เห็นว่าจิตมันทำงานได้เองจิตก็ไม่ใช่เรา ตัวเราไม่มี ค่อยๆฝึกไป ไปกินข้าว 8 โมงพอดี